Welcome to FINNOMENA Podcast. Unlock your investment potential.
ครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Holy Grail Podcast นะครับ เป็นรายการใหม่นะครับ จาก FINNOMENA Podcast นะครับ ก็เป็นรายการเนี่ยที่จะพาทุกคนเนี่ยไปเจาะลึกนะครับ กับปรัชญาแนวคิดของนักลงทุนระดับ World Class นะครับ ก็ EP แรกในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น หนีไม่พ้นใครไม่ได้เลยนะครับ ก็ผู้ที่ติดตาม FINNOMENA เนี่ยก็น่าจะรู้จักกันก็คือคุณ Ray Dalio นั่นเองนะครับ ก็เป็นสาย เชิง macro นะครับ หรือว่าเชิงดูภาพรวมนั่นเองครับ มองภาพใหญ่เนาะ ก็ ในส่วนแรกเนี่ยผมจะพูดถึงประวัติก่อนละกันครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะประวัติของคุณ Ray Dalio เนี่ยก็คือเริ่มต้นเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยเขาทำงานแรกในชีวิตอย่างการเป็นแคดดี้กอล์ฟนะครับตอนอายุ 12 ปีนะครับมีแรงบันดาลใจมาจากความต้องการที่ตอนนั้นเนี่ยเขาต้องการจะใช้เงินเนาะ แล้วในตอนนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มรู้จักการเทรดหุ้นนะครับจากหมู่คนที่เขามาเล่นกอล์ฟกันนี่แหละแล้วเขาทำงานให้ ซึ่งหนึ่งในหุ้นที่เขาลงทุนแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือ Northeast Airlines นะครับก็กลายเป็นหุ้น 3 เด้งในช่วงเวลานั้นก็ผลตอบแทนก็ถือว่าโดดเด่นเลยนะครับก็บทเรียนในครั้งนั้นเนี่ยสอนให้ Ray Dalio เนี่ยเป็นคนที่มีความคิดนะครับแบบอิสระนะครับหรือ independent thinker นั่นเองนะครับแล้วก็ไม่มั่นใจกับอะไรจนเกินเหตุนะครับหรือว่า over confidence นั่นเองนะครับก็ การมั่นใจจนเกินเหตุเนี่ยบางทีมันก็แลกมาด้วยต้นทุนที่หนักหน่วงแล้วนะหลายๆคนที่มีประสบการณ์การลงทุนมาก็คงจะรู้นะครับแล้วก็รวมไปถึงเช็คแนวคิดของตัวเองเนี่ยกับผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆเสมอนะครับเพราะเขาเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้เขาพัฒนาตัวเองได้เนาะก็ เช็คจากข้อติชมหรือว่ามุมมองที่แตกต่างนะครับแล้วก็มาปรับใช้นะครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะครับเพราะนักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยก็มีส่วนที่คล้ายกันอย่างเช่นความไม่มั่นใจอะไรจนเกินไปนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดได้เสมอๆนะครับมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมากมายนะครับ ก็กลับเข้าเรื่องกันต่อนะก็คุณ Ray Dalio เนี่ยต่อมาก็เข้าเรียนที่ Harvard นะครับแล้วก็ทำงานอยู่ในฟลอร์เทรดหุ้นนะครับใน New York Stock Exchange นะครับแล้วก็ฝึกงานกับ Merrill Lynch ด้วยนะครับแล้วก็เริ่มเทรดสินค้าโภคภัณฑ์มาเรื่อยๆเลยเนาะจนในที่สุดเนี่ยก็ทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็มีจุดหนึ่งที่ถูกไล่ออกมาเนอะแล้วก็มาเปิดเป็นกองทุนของตัวเองนะครับก็เป็นกองทุนชื่อดังนะครับก็คือ Bridgewater Associates นั่นเองนะครับ กองทุนของ Ray Dalio เนี่ยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับหลังเปิดตัวในปี 1980 นะครับก็กลายเป็นกองทุน hedge fund นะครับที่ใหญ่ที่สุดในปี 2011 นะครับแล้วก็เป็นกองทุน hedge fund นะครับอันดับ 1 6 ปีซ้อนนะครับ ในปี 2016 เนาะจากการจัดอันดับนักลงทุนสถาบันผ่าน Alpha นะครับจากทั้งหมด100กองทุน Alpha เนี่ยก็ต้องอธิบายสักนิดนึง Alpha ก็คือว่า เหมือนส่วนที่ชี้วัดว่าเราเนี่ยทำผลตอบแทนได้เหนือค่าเฉลี่ยเนาะก็ถือว่าโดดเด่นมากแล้วผลงานการลงทุนที่เป็นที่จดจำของ Ray Dalio เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นนะครับการรู้เท่าทันวิกฤตการเงินระดับโลกในปี 2007 Global Financial Crisis นั่นเองนะครับก็ในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็ทำผลตอบแทนได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับหนีพ้นช่วงขาลงมาได้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกนักลงทุนคนหนึ่งนะที่ มองเห็นนะครับข้อผิดพลาดของตลาดแล้วก็เอาตัวรอดมาได้เนาะ แล้วต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแนวทางการลงทุนนะครับ แล้วก็กลยุทธ์ที่น่าสนใจนะครับของคุณ Ray Dalio นั่นเองนะครับ หลักการที่เขานำมาใช้เนี่ยก็อันนี้ก็เกิดจากการที่ผมไปอ่านหนังสือของเขามาเนะแล้วก็หยิบเป็นพอยต์มาแล้วก็มีหาเพิ่มเติมนิดหน่อยนะก็หลักการแรกเลยเนี่ยก็คือเขาศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ หากใครได้อ่านหนังสือหรือบทความต่างๆนะครับใน LinkedIn ของ Ray Dalio เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า Ray Dalio เนี่ยศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์หนักมากๆเลยนะครับ รวมถึงมีแนวคิดว่าถ้าหากเราศึกษาประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้งเนี่ยเราก็จะเห็น pattern ของมันนะครับ ซึ่งจะช่วยในการลงทุนได้นั่นเอง คือมันอาจจะเห็น pattern ที่เกิดซ้ำๆในระดับหนึ่งนะครับ แต่อาจก็จะไม่เป๊ะเสมอไป แต่มันก็ ประวัติศาสตร์เนี่ยก็ซ้ำรอยตัวเองนะครับ ก็เอามาปรับใช้ได้เนาะแบบเหตุการณ์คล้ายๆกันอะไรอย่างงี้เขาอ่านมีหลายเคสเลยนะครับ ก็ดูได้ใน Big Debt Crisis เนาะหนังสือของเขา แล้วก็เขาหนักเรื่อง Credit Cycle นะครับ หรือพวกวัฏจักรหนี้ต่างๆนะครับ Ray Dalio เนี่ยจะสนใจเกี่ยวกับการแก้ปัญหานะครับของธนาคารกลางที่เป็นเหมือนศูนย์กลางของระบบทุนนิยมนะครับ เพราะทุกครั้งเนี่ยเมื่อถึงรอบของวิกฤตเนี่ยการแก้ไขปัญหามักจะมาโดยธนาคารกลางนะครับ จะมีบทบาทค่อนข้างมากเลย และการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะครับ ที่เขามีมุมมองไว้ก็คือการใช้ QE หรือการดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายนั่นเอง หรือการ อัดฉีดสภาพคล่องเข้าระบบนั่นแหละครับ ก็ เพราะว่าการทำ QE เนี่ยมันตรงจุดเพราะว่ามันช่วยเหลือบริษัท หรือส่วนที่เป็นเสาหลักของระบบทุนนิยมเนี่ย โดยตรงนะครับ เช่นเราอาจจะเลือกทำแบบเข้าช่วยนะครับ เฉพาะบางบริษัทที่หากล้มลงไปเนี่ย มันจะเป็นลูกโซ่ต่อไปเรื่อยๆเนาะ ก็ หนังสือของเขาเนี่ยก็เน้นในเรื่องนี้นะครับ ถ้าเป็นแนวคิดคร่าวๆเนาะ แล้วก็การแก้ปัญหาในรูปแบบอื่นๆเนี่ยจากที่เขาศึกษามาเนี่ยเขาอาจจะมองว่ามันไม่ได้ effective เท่ากับวิธีนี้นะครับ ก็อย่างเช่นการลดการใช้จ่ายจากการคลังนะครับ คนคิดว่าอาจทำให้งบของประเทศดูดีขึ้นนะแล้วก็ดึงความเชื่อมั่นให้เงินกลับเข้ามาได้ แต่มันกลับกันเนาะก็ การที่ไม่ใช้จ่ายเนี่ย ภาคเศรษฐกิจก็เจ็บปวดไปเรื่อยๆนะครับ หรือการปล่อยให้ล้มไปดื้อๆเลยนะครับ ก็มีตัวอย่างให้เห็นในประวัติศาสตร์เนอะก็ซึ่งมันก็จะสร้างความเสียหายนะครับ อย่างมากต่อระบบเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ อีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับ ก็เป็นอยู่ในหนังสือใหม่นะก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องการมาของประเทศมหาอำนาจนะก็อันนี้ก็อยู่ใน subcat ของประวัติศาสตร์ละกันเนาะก็อันนี้อ่านได้ใน The Changing World Order นะครับก็อันนี้ยังไม่มีหนังสือออกมาอ่านบนเว็บได้นะโดยคร่าวๆเนี่ยหนังสือจะกล่าวถึงประวัติศาสตร์ของการขึ้นมาของมหาอำนาจนะครับว่ามี pattern อะไรที่คล้ายๆกันบ้าง อย่างเช่น ชาวดัชนะครับที่เคยต่อเรือนะครับ แล้วคนอังกฤษเนี่ยก็มาทำตามแล้วก็ทำได้ดีกว่า แล้วก็คนอังกฤษเนี่ยก็ต่อยอดตัวเองไปอีกเกี่ยวกับระบบ finance อะไรอย่างเงี้ยครับก็มักจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆมาเนาะเวลาใครที่จะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจนะแต่ก็มักจะเกิดขึ้นจากการก๊อปอันที่โดดเด่นอันเก่าก่อนเนาะ ซึ่งหลักการก็คือการก๊อปนั่นแหละครับ จะทำให้ประเทศที่กำลัง มี potential มากพอที่จะเป็นมหาอำนาจเนี่ยเข้ามาแทนที่ได้นะครับ ซึ่ง อาจจะประกอบไปด้วยปัจจัยหลาย ๆ หลาย ๆ ส่วนอย่างอื่น อย่างเช่นการศึกษาสังคมรวมไปถึงปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่างค่าเงินนะครับที่หากประเทศใดเนี่ยมาถึงจุดสุดท้าย อย่างการพิมพ์เงินจนเกินตัวแล้วค่าเงินนั้นถูกลดมูลค่าลงเนี่ยส่งผลให้ในอนาคตเนี่ยประเทศนั้นเนี่ยค่าเงินก็จะถูกลดความน่าเชื่อถือลงไป แล้วประเทศที่ เขามีความสามารถที่ทัดเทียมกัน แล้วเขาใกล้จะแซงแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเป็นสกุลเงินหลักนะครับที่ใช้ค้าขาย ซึ่งสกุลเงินเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าการค้าขายในสกุลเงินใดเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเศรษฐกิจประเทศนั้นเนาะ อีกเรื่องนึงก็คือ pattern ของการเกิดวิกฤตนะครับเขาก็แบ่งออกเป็น 2 อย่างก็คือวิกฤตเงินฝืดกับวิกฤตเงินเฟ้อนะครับ วิกฤตเงินฝืดเนี่ยก็ อธิบายสั้นๆ ก็คือว่าเกิดจากหนี้ภายในประเทศนะครับ ซึ่งพอถึงจุดที่เศรษฐกิจร้อนแรงเกินไปเนี่ยหรือเงินเฟ้อพุ่งสูงมากขึ้นเกินไปเนี่ยทางธนาคารกลางนะครับต้องลดความร้อนแรงด้วยการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งจะส่งผล กับทางระบบเศรษฐกิจเนาะเนื่องจากต้นทุนการกู้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจากดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นทำให้คนกู้เงินน้อยลงเงินหมุนก็น้อยลงนะการใช้จ่ายหมุนเวียนน้อยลง ก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจในช่วงนั้นเนี่ยชะลอตัวได้นะครับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับ เนื่องจากวิกฤตเงินเฟ้อเนี่ยน่ากลัวกว่าเงินฝืดมากเลยนะครับ เพราะใช้ QE เข้าช่วยไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่ใช่หนี้จากในประเทศนะ ตัวอย่างก็เป็น case study อย่างเช่น Great Depression นะครับ หรือว่า Global Financial Crisis ตอนปี 2008-2009 นั่นแหละครับ ส่วนวิกฤตเงินเฟ้อเนี่ยก็เขานิยามไว้ว่าเกิดจากการที่มีเงินจากต่างชาติเนี่ยไหลเข้ามามากๆนะครับ จนทำให้เมื่อถึงจุดหนึ่งที่จบวัฏจักรของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ต่างชาติเนี่ยจะถอนเงินทุนออกอย่างรวดเร็วเนาะส่งผลให้เกิดเงินเฟ้อรุนแรงนะครับ วิธีแก้ก็คือการหยุดฝืนทำ QE แล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ต้องยอมเจ็บเนาะก็ อันนี้เนี่ยมันยากกว่าเงินฝืดตรงที่ว่ามันเป็นเงินทุนของต่างชาติแล้วเราควบคุมหนี้ไม่ได้นะครับ ต่างชาติเขาก็มีอำนาจเหนือเราเนาะเขาจะถอนออกไปเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ต่อไปก็มาดูผลงาน โดยรวมของ Ray Dalio กันบ้างนะครับ ก็พอร์ตของเขาเนี่ยก็ที่มีชื่อเสียงก็คือพอร์ต All Weather Portfolio นะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะว่าหลีกหนีพ้นช่วงวิกฤต global financial crisis มาได้เนาะก็เดี๋ยวผมจะแปะรูป return ออกไปให้ดูนะว่า พอร์ต All Weather เนี่ยทำผลงานได้เป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนกลยุทธ์ที่เขา ใช้ position ตัวเองตาม asset ต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวผมก็แปะลงไปให้นะก็เดี๋ยวอธิบายในนี้คร่าวๆก่อนแล้วกันครับ ก็ถ้าสมมติ ความคาดหวังของตลาดเนี่ยอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น แล้วเศรษฐกิจมีการเติบโตเนะเขาจะให้เลือกลงทุนในหุ้น แต่ถ้าความคาดหวังของตลาดเนี่ยลดลง แต่ยังมีการเติบโตอยู่ก็ลงทุนในบอนด์นะครับ แต่ถ้า เงินเฟ้อกำลังมานะครับ แล้วความคาดหวังของตลาดเพิ่มขึ้น เขาแนะนำให้ลงทุนในโภคภัณฑ์หรือว่าทองคำนะครับ แต่ถ้าเงินเฟ้อมาแต่ความคาดหวังของตลาดลงเนี่ยเขาให้เลือกลงทุนในบอนด์นะก็คือสินทรัพย์ปลอดภัยนั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนั้นครับ ก็คือถ้ามี growth แล้วก็ตลาดกำลังเติบโตเนี่ยก็เป็น หุ้นเนาะแต่ถ้ามีตลาดกำลังเติบโต แต่เงินเฟ้อสูงมากๆก็ลงโภคภัณฑ์ไปเนาะ ต่อไปก็เป็นประเด็นล่าสุดนะครับ จากคุณ Ray Dalio นะครับ ก็คือมุมมองเรื่องของ Bitcoin ตอนนี้นั่นเองผมก็ไปสรุปมาให้นะก็ เป็นมุมมองเกี่ยวกับ Bitcoin ที่เป็นสินทรัพย์ที่ตอนนี้ทุกคนเนี่ยพูดถึงกันอย่างร้อนแรงเลยเนาะก็ ประเด็นแรกเนี่ยปริมาณของ Bitcoin เนี่ยมีอยู่จำกัดก็จริงนะครับ ก็คือ supply เนี่ยมีอยู่จำกัดนะครับ ก็คร่าวๆเนี่ยที่ผมไปหามาก็คือ 21 ล้านเหรียญนะครับ แต่ปริมาณของ Digital Currency เนี่ยมันไม่มีวันหมดนะครับ ก็ทำ ICO ได้เรื่อยๆ หรือ Initial Coin Offering นะครับ ก็ล้อไปกับ IPO เนาะ เรื่องนี้เนี่ยก็อาจทำให้เราคาดการณ์ได้ในระดับหนึ่งว่าปริมาณมูลค่าที่แท้จริงของ Bitcoin จะไปได้ถึงไหนนะครับ จาก supply ที่มันจำกัดนั่นเอง แล้วก็ประเด็นที่ 2 ก็คือว่า ถึงแม้ Bitcoin จะมี supply ที่จำกัดนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่เครื่องยืนยันถึงความสำเร็จของสิ่งไหนเนอะตัวอย่างเช่น เราลองนึกภาพง่ายๆ ก็อย่างเช่นมือถือ BlackBerry นะครับ ตอนนี้ก็ต่อให้เราคง supply ของ BlackBerry ไปแค่ไหนแต่ demand มันก็ไม่เพิ่มนะเพราะมันถูก disrupt ไปแล้วเนาะก็ประเด็นเรื่อง supply กับราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีนัยยะอะไรมากนะครับ ด้วย supply ที่จำกัดนะก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่ามัน issue coin ใหม่มาได้เรื่อยๆ แล้วถึง coin ที่มีอยู่จะจำกัดเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีความต้องการสูงไปตลอดนะมันมีปัจจัยอย่างอื่นมากมายอีกเยอะแยะเลยนะครับ ก็ อีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือจุดที่น่าสงสัยก็คือในทุกๆ วิวัฒนาการนะครับมักจะมี สิ่งใหม่เกิดมาแข่งขันกับไอ้วิวัฒนาการนั้นเสมอๆ แล้วมันเป็นกฎของการพัฒนานะครับ แล้วก็สร้างความไม่แน่นอนในอนาคตนะอีกทั้ง Bitcoin เนี่ยก็ยังเป็นสินค้าที่มีระยะเวลาพิสูจน์ตัวเองน้อยเกินไปนะก็มีมาไม่ได้นานมากนะครับ แล้วก็ ถ้าอ่าน The Changing World Order เนี่ยก็จะเห็นว่า ทุกๆวิวัฒนาการของประเทศหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันมักจะมีคนขึ้นมาแข่งมาก๊อปเสมอแล้วถ้าเขาทำได้ดีกว่านั้นก็จะร่วงลงมานะครับ ในเรื่องของการจับต้องได้หรือ tangible นะครับ Bitcoin อาจเก็บได้ใน cold storage นะครับ ก็คือเขาระบุไว้อย่างนี้เนาะ แต่ก็มีเพียงคนส่วนน้อยนะครับที่ยังเก็บมันได้อยู่ แล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนอย่างการที่ทางรัฐเนี่ยอาจจะทำการแบนสินทรัพย์ตัวนี้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ชัดเจนเนาะมันตรวจจับไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ทางรัฐก็อาจจะมองว่าเอ้ยเป็นการฟอกเงินหรือเปล่าอย่างนี้หลบเงินมาอยู่ในนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งอาจทำให้มูลค่าของ Bitcoin เนี่ยมีความเสี่ยงลดลงได้ในอนาคตนะครับ ตัวอย่างเช่น Tether นะครับที่ทาง CFTC เนี่ยหรือ Commodity Futures Trading Commission นะครับ กำลังมีประเด็นนะครับจับตามองตัวนี้อยู่นะครับ เพราะว่าสงสัยว่าไอตัว Tether เนี่ยอาจไม่ได้ถูกค้ำโดยมูลค่าไม่ได้ถูกค้ำมูลค่าโดยดอลลาร์อย่างที่ได้กล่าวไว้นะก็ Tether Coin เนี่ยก็เป็นไอพวก digital coin อะไรอย่างเงี้ยแหละแต่เขาเคลมว่าเขาอาจจะผูกกับดอลลาร์แต่เขา เริ่มมีข้อสงสัยว่าไอ้ตัวใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีมูลค่าที่ผูกกับดอลลาร์นะครับก็มีข้อสงสัยว่าอาจจะถูกแบนได้เนาะ ราคา Bitcoin เนี่ยอาจในตอนนี้เนี่ยอาจถูกดันขึ้นมานะครับจากยุคที่มี QE ชุดใหญ่เนื่องจาก Bitcoin เนี่ยอย่างที่เขาได้กล่าวไว้ตอนแรกนะว่ามี supply ที่จำกัดนะครับ ก็ นึกภาพเป็นสมมติเป็นระบบการเงินนะเราโดน QE เข้าไปมันก็ลดมูลค่าเรื่อยๆแต่ Bitcoin เนี่ยมี supply จำกัดมันอัด supply เพิ่มไม่ได้นะครับก็ทำให้มูลค่าของมันเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ความเสี่ยงอย่างหนึ่งของ Bitcoin ก็คือว่ามันยังมี turnover rate ที่สูงนะครับหรือว่าคนเขาถือแป๊บนึงเนี่ยเขาก็ออกนะครับทนถ้าถือแป๊บเดียวออกถือแป๊บเดียวออกไม่ได้ถือยาวเยอะขนาดนั้นเนาะ ก็โดยเฉลี่ยเนี่ยจากข้อมูลของเขาเนี่ยก็ Bitcoin เนี่ยมีคนถือยาวเป็นสัดส่วนเพียง 15% ของทั้งหมดเท่านั้นนะครับก็ถือได้ว่าเป็นในเชิงเก็งกำไรซะมากกว่าเนาะ แต่ส่วนหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ Bitcoin ก็คือเรื่องของสภาพคล่องนะครับที่ มีอยู่สูงนะครับก็ถือได้ว่าอาจจะพัฒนา ไปเป็นระบบการเงินได้นะถ้ามันมีการ ตรวจสอบหรือว่ามีความแน่นอนมากกว่านี้เนาะ ก็นี้ก็เป็นจุดเด่นนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับ Holy Grail Podcast ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ เป็นรายการนี้ก็ขอเน้นย้ำอีกรอบนึงนะครับก็เป็นรายการที่จะเน้นปรัชญาการลงทุนนะครับของนักลงทุนระดับโลกนะส่วน EP หน้าจะเป็นอะไรนะก็ มาติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ที่สุดของแหล่งความรู้สู่แพลตฟอร์ม และการให้คำปรึกษาด้านการลงทุน กับ FINNOMENA ที่เดียวที่ให้ประสบการณ์การลงทุนที่ครอบคลุมมากที่สุด สู่การปลดล็อกศักยภาพการลงทุนที่ปลอดภัยเท่ากับธนาคาร มีความเป็นกลางในการเลือกกองทุนรวม และการให้คำปรึกษา เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักลงทุน เผยศักยภาพการลงทุนได้แล้ววันนี้ที่ finnomena.com หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FINNOMENA ได้ทั้ง iOS และ Android FINNOMENA Unlock Your Investment Potential.